เจหกร้อยอ่ะ
ตัวนั้นแหละห้าบาทสี่บาทห้าบาท
พี่ชื่อสุมนสั่งได้เลยนะ เพราะว่าวันนี้คุ้มค่ามาก แต่ถ้าพี่ชื่อสุมนสั่ง หนูขออนุญาตส่งเป็น business หรือไม่ก็ฮ่องเต้หรือนิ่มซี่เสงไปวัน
สิบ เจ็ด
ใช
ที่สิบเจ็ด
่
yes
นะคะพี่
นะคะ
sir
มา
แต่ว่าเอาไว้ก่อนเพราะว่ามันคุ้มน่ะ
เรียกเปิดเสื้อยืด
โอเคเสื้อยืด
แค่ไม่กี่วันก็ได้ส่งแล้วลูกค้า
เดี๋ยวขอถ่ายก่อนนะ
เอออันนี้เดี๋ยวเปิดเสื้อยืดให้นะแม่นะเสื้อยืดเสื้อยืด
ครับ
เสื้อยืดผู้หญิง ยืดผู้หญิงเอ่อแขนสั้น
จ้าป้าย yellow แอดพอย
ตัวยืดแฟชั่นใช่ตัวเนี้ยสวยตัวเนี้ยสกรีนดีสีดีมากนะคะสี่สิบโลจ้ะลูกค้าอยากดูงานญี่ปุ่นเกาหลีบอกได้นะคะ
ได้เลยได้เลย
โปรวันนี้สิบเอ็ดบาทนะคะค่าส่งแค่สิบเอ็ดบาทลูกค้าเดี๋ยวลูกรีวิวให้โปรส่งฟรีด้วย
เปิดเพลงหน่อยจ้ะ ค่ะ
ครับ
กระสอบรีวิวเดี๋ยวให้โปรส่งฟรีเพิ่มไปอีกแม่โคตรจะจึ้งโคตรจะใจอุ๊ย
ค่ะอุ้ยเดี๋ยวขอถ่ายเรียกลูกค้าใน Open Chat เราหน่อย
เอาจริง
มา
ลูกค้า
อุ๊ย
เสื้อยืดเบอร์นี้ก็สวย
แขนอ่อน
ก็ดีอ่ะ
สองสามโอเคมีนับมีนับด้วยนะ
เออ <laughs> แอบดูแอบอ่ะหนูอยากให้ดูทรงเดี๋ยวจะพลอยพลอยจะเทียบกับตัว
แอบนับ อุ้ย
ว้าวมา
พลอยให้ดูนะว่าทรงประมาณไหนแม่
แชมเปี้ยน
งาน baby tee งาน oversize สกรีนสีสันดีมาก
ค่ะ
เออวันนี้ค่าส่งสิบเอ็ดบาทลูกค้าสวัสดีลูกค้าทุกคนเล
สวัสดีค่ะ
ย ค่าส่งสิบเอ็ดบาทแม่ยกโกดังนะแต่ขอคนรอได้เพราะว่าส่งเปิดกันวันที่สิบเจ็ดเปิดส่งของ
เพราะในนี้ใส่ สิบเจ็ด
นะคะแต่สั่งเฉพาะคนที่สั่งวันนี้โอนวันนี้นะแม่เอาโปรค่าส่งสิบเอ็ดบาทไปเลยนะคะทั่วประเทศส่งถึงบ้านเลยนะคะแต่ว่าเดี๋ยวหนูเลือกขนส่งให้นะแม่นะ
ค่ะ
เออ
มาเลยมาเลย
พี่มุกดาเจ สี่สิบสาม เปิดไม้เอเอเพงดูดิสี่สามมาปะ
อะไรเอ่ย เอฟ เจ สี่สิบสาม
นี่
มีค่ะลูกค้าขา
เอฟ เจ สี่สาม รอเลยแม่อุ้ยเนี่ยสกรีนการ์ตูนมันเยอะแบบเนี้ยลูกค้า สาม เอส เอส วี
อุ๊ยขอถ่ายหน่อยแอดพลอย
งานแบบการ์ตูน น่ารักน่ารัก นะคะสี่สิบโลก็ตกประมาณสองร้อยกว่าตัวนะคะ
โอเค ค่ะ
สั่งไปแอดยังไม่รวมยอดให้เลยพี่เดี๋ยวพี่รอสักครู่นะเพราะว่าตอนนี้หนูมีแค่น้องไมค์
ประมาณนั้นเลย
คนเดียว
standby อยู่คนเดียวเลยเพราะว่าวันนี้หนูไม่มีเซลล์มาเลยค่ะเซลล์มีแค่แอดพิงแอดพลอยแล้วก็น้องไมค์
เอ อ
standby อยู่น้องไมค์กำลังถ่ายกระสอบอยู่หน้าโกดัง
ใช่ค่ะ
ใช่แล
ส่วนพวกหนูสามค้นก็มาหยุ่มกันอยู่ตรงนี้
ว เดี๋ยวน้องลงไลน์แล้วรีบสรุปยอดให้
ใช่ได้ได้เลยพี่ได้เลยนะ
นะคะโอเคไหมแม่วันนี้แอบดูไลฟ์ไปก่อนแอบดูไลฟ์ไปก่อน <laughs> เดี๋ยวถ้าลงไลฟ์แล้วเดี๋ยวน้องรีบไปสรุปยอดให้นะแม่นะ
เผื่อได้เผื่อได้งานเพิ่มเผื่อได้งานเพิ่ม
อุ้ยสวยอ่ะเนี่ย เอ็น วาย ลูกค้าสกรีนแฟชั่น
เออ
สกรีนแฟชั่นสวยๆลูกค้าสีเยอะค่ะถ้าเป็นตัว yellow อ่ะแม่ใครชอบสีสดๆอ่ะจะกรี๊ดเลย
ค่ะ อ่
ได้เลย
นะคะ
าใช
นะ
สังเกตตั้ง่แต่ ห้า ห้า แอล เมื่อกี้นะ
วิสีพีชีลายพีชน่ารักจัง
สีด สีน่ารักงานใหม่ด้วย
สีสวยโอ้โหแล้วแบบว่าเห็นข้างๆกระสอบคือสกรีนแบบว่าน้องแบบแพรมออกมาเยอะมากใช้คำว่าแพรม
นี่ <laughs> ดึงมันออกมาแอดพิงแอบดูแอบ
แอบ
นะคะ
ดู
แพรมออกมา
ขออนุญาตนะ
เออแอบดูแอบดูเนี่ยทรง
ขออนุญาตเลย
baby tee ทรงเข้ารูปลูกค้าอันนี้ราคาเท่าไหร่จ๊ะ สามพันสามร้อย
โอ้โห
แต่
ราคา
บาท
คุ้มนะแต่คุ้มมาก
ดีเฮ้ยน่ารักเนี่ย
เสื้อยืดแขนสั้นขายเมื่อไหร่ก็ขายได้
ดิสนีย์
และยิ่งหน้าร้อน
ใช
โอ้
่
นี่ยิ่งแบบโอ้โห
แม่ ดูดิ
เป็นช่วงที่แบบว่า
จ้าบเลยจ้าบ
น่ารักอ่ะ
ขายดีนะคะ
เลย อันนี้ซาร่านะ
เสื้อยืดขายดีแม่หน้าร้อนอ่ะเสื้อยืดทุกตัวเลย
เนี่ย โห
ทุกตัวออกดีมาก ตอนนี้ สาม เอส วี ก็น่าจะเหลือแค่รุ่นนี้กับรุ่น เก้าสิบ โลแล้ว
ใช่ใช่
ใช่
ลูกค้ารุ่น เก้าสิบ โลเป็นงานจีนนะ
คุ้มมาก
เก้าสิบโลป้ายเชอรี่นะคะ รุ่นนั้นก็อยู่ประมาณ ห้าพันเก้าร้อย บาท
ใช่
ใช่ค่ะ
นะคะ
ครับ
เนี่ยสวยอ่ะ
แต่ถ้าใครอยากได้ลูกเล็ก สี่สิบ โลไปลอง test ดู วันนี้ค่าส่ง
ลองก่อนก็ได้
สิบเอ็ด บาทแม่
ใช
เอาไปเลย
่
ค่าส่งแค่ สิบเอ็ด บาท สองร้อย กว่าตัวนะ สองร้อย สองร้อยห้าสิบ ตัวประมาณนี้แหละ
ใช่โดยประมาณการนะ
โดยประมาณนะคะ สั่งของแชททิ้งไว้ได้เลยนะลูกค้า
น่ารักมากอันนี้
นะคะ หรือว่าใครอยากได้เลขบัญชีเลยอะไรเอ่ย เฮ้ย มาขอ ซี เอฟ กันหน้าไลน์ได้
ใช่
ใช
มาขอเดี๋ยวหนูทำ
ค่ะ
่
รหัสให้ เดี๋ยวเปิดรหัสให้ลูกค้า ซี เอฟ กันหน้าไลน์ได้จะได้แบบมีลิงก์สรุปยอดอะไรให้เลย เรียบร้อยลูกค้าไปโอนแล้วแปะสลิปได้เลย
นี่
ค่ะ
feel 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 แบบงานไว
ใช
หรือถ้าแปะสลิป่ไม่ไม่เป็นก็ส่งทิ้งไว้ก็ได้เดี๋ยวน้องเขาไปเปิดบิลให้นะคะพี่
ส่งทิ้งไว้ได้เลย ใช่ใช่หวัดดีพี่ๆทุกคนเลย
สวัสดี
สวัสดี
ใครอยาก
ค่
ค่
ดูงานรหัสไห
ะ
ะ
นมา บอกมาแม่ บอกมาได้เลย
มาเลยมาเลย
เดี๋ยววันนี้เปิดเปิดให้
เปิดเลย เปิดใจสาวแต่
เออ เดี๋ยววันนี้เปิดให้ลูกค้า
สเวตเตอร์มีรีวิวไปก้อนแรกเลยนะคะพี่สาวจ๋าเป็นงานส
อุ้ยขอ แอบไปเปิดไฟแป๊บนึง
ได้จ้ะ
เวตเตอร์คอกลมป้ายแพนด้านะ
ค่ะ
โปรโมชั่น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะพี่ งานสวยมาก
ดูสีสวย
นะคะ ลูกรีวิวตัวนั้นก็ยังอยู่นะลูกรีวิวเอ
ๆน่ารัก
ศูนย์ สอง ลูกใหม่ เอ ศูนย์ หนึ่ง
ค่ะ
นะคะ ลูกแรกเลยที่เปิดไปค่ะ
นะคะ อุ้ยอันนี้คือแบบว่า
เออ
อันนี้ก็แบบว่า
มันดูติดกันลูกค้าบางคนเอาไปอย่าเพิ่งตกใจนะ
อู้
มันติดกันนะสกรีนแต่ว่ามันดึงออก
ใช่อุ้ยกาฟิลน่ารักมาก
ดึงดีๆใจเย็นๆกับน้อง
สวยๆเลย
นี่
นะคะ
อุ้ยสวย
ลูกค้าเอาจริงๆอ่ะคือไซส์อ่ะมันก็ออกไซส์ค่อนข้างดีนะ มันก็จะปนไปตั้งแต่แบบ เอส เอ็ม แอล อยู่แล้ว
ใช่ใช
นะคะ ในกระสอบเลยนี่ลายสกรีนสวยๆบางตัวคือลายสกรีนเวอร์มากลูกค้า
่ สวยๆเลย เนี่ย ห้าห้า แอล เพิ่งไปลูกเมื่อกี้เลยค่ะพี่ป้าย yellow สวยนะ
ใช
ห้าห้า
่
แอล เพิ่งไปลูกเมื่อกี้เลยจ้า
อันนี้แบบแฟชั่น สวยๆเลย
ตัว ห้าห้า แอล ลูกรีวิวสวยมากพี่ รีวิวยังว่างนะ ลูกรีวิวเอ
สวย
หนึ่งสอง ลูกใหม่ เอ หนึ่งหนึ่ง นะคะ
ใช่ค่ะ
ลูกรีวิวหนูจะส่งให้ฟรีด้วยส่วนลูกใหม่ก็ค่าส่ง
ใช่
สิบเอ็ดบาท
สิบเอ็ดบาทเท่านั้นนะคะ
ได้โปร เก้าเก้าเก้า แพนด้าเปิดมาสวยมากสเวตเตอร์คอกลมใช่ไหมแม่หมูขอบคุณรีวิวค่ะ
โอ้โห ขอบคุณค่ะ เนี่ย สเวตเตอร์คอกลมไปเลย ใครอยากอยากฟังแบบแม่หมูนะ
เออ
จัดได้เลยตอนนี้เรา
แต่วันนี้อาจจะไม่ใช่ เก้าเก้าเก้า
ใช่
เป็น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
เราจะเป็นพันเก้า แต่ว่างานมันสวยลูกค้า
แต่ว่าได้ค่าส่ง สิบเอ็ด บาทนะ
ใช่ค่ะ งานสวยๆเลยนะ บอกเลยว่าไปจัดได้เลย วันนี้ก็คุ้ม
ใช
นะคะ
่
เนี่ย
เชื่อไหมแม่หมูตอนนั้นขายรอบโปร เก้าเก้าเก้า มีลูกค้าแอบกลัวด้วย
<laughs>
เพราะมันเป็นงานยกก้อน
ใช่ พอขายถูกลูกค้าก็มีความกังวลนิดนึง
เอฟ เจ สี่สิบสาม วันนี้มีรีวิวค่ะพี่
มีค่ะ มีเดี๋ยวรอติดตามได้เลยนะ
นะ ยู วี ตอนนี้รู้สึกจะหมดไหม ยู วี หมด
อ่า
ยู วี พวกนี้มันแบบฮอตฮิตมากกางเกงวันนี้มีรีวิวนะคะ รอติดตามได้เลยนะคุณแม่
รอเลยรอเลยยังมีอีกหลายตัวลูกค้าที่เอามารอเปิดให้นะใครแบบว่ารอดูตัวไหนนะพี่อย่าออกจากไลฟ์นะ
เออ ใช
อยู่รอ่ดูกันไป
มา แอดพิงจ๋าลูกรีวิวเลยแล้วกันลูกรีวิวนะคะ
อุ๊ย อ่าโอเค
ลูกค้าขาป้าย yellow นะ สามสิบสาม S สาม เอส เอส วี ขออภัยป้าย yellow สาม
ค่ะ
เอส เอส วี เสื้อยืดแขนสั้นนะคะ
อ่า
ลูกรีวิวน้องจัดส่งให้ฟรีพิมพ์รหัส
ส่งฟรี
เอ ศูนย์ สี่ เข้ามาได้เลย
มาเลย
ส่วนลูกใหม่ค่าส่งน้องขอแค่ สิบเอ็ด บาทพอพิมพ์ เอ ศูนย์
อ่ามาเลยมาเลย
สาม เออ ลูกจำง่ายๆลูกใหม่ เอ ศูนย์ สาม นะคะ ค่าส่ง สิบเอ็ด บาท ลูกรีวิว เอศูนย์สี่ส่งให้ฟรีราคา
เอศูนย์สี่ค่ะ
สามพันสามร้อย บาทเต้าอันจ้ะพี่
ค่ะ โอ้อยากยื่นแขนไปตีกระดิ่ง <laughs> บอกเลยลูกค้าปัง
ขอราคาอีกรอบหนึ่ง
สามพันสามร้อยบาทเท่านั้น
ๆขออีกรอบด้วยนะ
เออ
ขอใหม่
กระดิ่งเพิ่งมา
แอดพลอยรอ
อยากเล่นกระดิ่ง
รอตีกระดิ่ง
กระดิ่งเพิ่งมา
นี่อุ้ยนี่สกรีนอีกแล้วน่ารักมาก
สวยๆนะ
ทรงสวยนะลูกค้า
ลูกค้า
ทรงแบบวัยรุ่นวัยรุ่นเนื้อดีๆ
ใช่ผ้าแบบโอเคเลย
ผ้ามีความใหม่อยู่
นะคะ อุ้ยอันนี้แบบ
นะคะ
จัมโบ้อุ้ยนึกถึงแอดฟอยตอนที่ใส่อ่ะ
ดัมโป้
เออ
ซื้อหมวกมาจากดิสนีย์แลนด์หมดไปพันหกใบเดียว
นี่
วันนี้หนูไม่ได้เปิดรวมบางเลยนะคะพี่ไม่ได้เปิด
<laughs> ทำอะไรอยู่กอง
อุ๊ย
รวมบางเลยเพราะว่ารวมบางเปิด้จัดหนักไปแล้วเมื่อ
โอ
ใช่ค่ะเมื่อวาน
วาน
ถ้ารวมบางอาจจะดูเป็นรีวิวเมื่อวานได้ไหมแม่
เปิดไปแล้ว
ใช่ดูเป็นรีวิวของเมื่อวานก็ได้นะคะ
จ๋า เอ
เปิดแบบ
แม่
อ
ว่าเกือบหมดกระสอบ
แล้วก็สั่งวันนี้ก็จะได้ค่าส่งสิบเอ็ดบาท
ถูกต้อ
ใช่ค่ะไปได้เลยไปเอาได้เลย
ง
นี่เนี่ยลายเล็กๆอย่างเงี้ยลูกค้าก็ฮิตอยู่นะเนี่ยอย่างเงี้ย
นะคะ ใช่ บางคนก็ชอบแบบว่าลายไม่ต้องเยอะคลีนคลีน
อย่างเงี้ย แล้วก็มีแบบคำพูดอะไรต่างๆมากมาย
คำคมคำคม
คำคมวันนี้
พวกงานตัวหนังสืออะสกรีน
นะคะ
ใช
ตัวหนังสื่อ
เขาฮิตอยู่นะ
ใช่ อุ้ยโทนสี
เป็น feel แบบมินิมอลอะ
อันนี้คือแบบว่าหยิบมาแล้วแบบเห็นโทนสีแบบพาสเทลมาก
สีดี
เนี่ย
อันนี้ก็เป็นแบบว่าแนว baby tree ได้อยู่
สีดีทรง oversize เยอะแม่ สาม เอส เอส วี ป้าย yellow นะคะที่เปิดอยู่นะลูกค้า
เนี่ย สกรีนฉ่ำ
อุ๊ย
เลิศนะ เนี่ยลูกค้าดูสีสันในกรองในกรองเลย ดูเอาเลยค่ะ
สีดี
เกาะอกปัดไหล่
เดี๋ยวขออนุญาตแบบหยิบโทนสีให้
ใครที่แบบว่าเคยเปิดเสื้อยืดแล้วมันเจอดำเจออะไรเยอะๆลูกค้าลองดูเนี่ยของ yellow
เย
ใช
มันสี
yellow เย
่
ดี
yellow สีดี
สีแบบหวานๆเยอะอะ
โอ๊ย
นะ
เอาจริง
สีดีมาก
ดูสิ น่ารักคาวาอี้
วิสวย
เนี่ยลูกค้า
หวัดดีค่ะพี่พี่จ๋าวันนี้โปรค่าส่งสิบเอ็ดบาท
ใช
ทุ่กป้ายนะ
เท่านั้นนะคะ
เออ ราคาโปรโมชั่นเข้ารวมทุกป้ายเลยอยากซื้องาน
ขออนุญาตนะ
เค ดับเบิลยู อี Fuji วาย ซี
โกส
โกดนะคะหรืองานจีนแพนด้า Yellow Blue
Yellow blue
ตัวไหนก็ได้แม่ราคาไม่ราคาไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาท
ใช่
ค่าส่ง สิบเอ็ด บาท
เท่านั้นเท่านั้นเลย
ถูกน้ำหนักเลยลูกค้าปกตินะแม่นะอุ้ยเมื่อเช้านี้ลูกค้าซื้อกางเกงคอตตอนไปสี่ลูกส่งไปสงขลาอ่า
สี่สิบสี่ บาทค่าส่ง
โอ้โห
ค่าส่งแค่สี่สิบสี่บาทจาก
คุ้มมาก
จาก
ปกติถ้าค่าส่งจะต้องอยู่ที่ประมาณ สองพันแปดใช่สองพันแปด
เอ อ
แต่วันนี้ลูกค้าได้โปรค่าส่งแค่
สวยอ่ะ
สี่สิบสี่ บาท
โอ้โหคุ้มมากคุ้มมาก
แค่นั้นเลยสิบเอ็ดบาทอ่ะลูกหนึ่งแม่
ใช่ไหม
ลูกค้าถ้าเกิดแบบใครมี plan จะสั่งของ
ถึง ใช
วันนี้ลู
หนูอยู่แล้วนะแม่
่
กค้าใต้เยอะมาก
เอาเลย
สั่งเยอะคุ้มมาก
จริง
ลูกค้าภาคใต้กับลูกค้าภาคอีสานเยอะมาก
เพราะว่าค่าส่งจะค่อนข้างไกล
คุ้มมาก
ใช่ลูกค้ารอโปรค่าส่งกันเยอะมากๆ
สองภาคนี้
เพราะฉะนั้นนะคะ
จริง
ใครที่ลังเลอยู่นะ หนูบอกเลยว่า เอาเลยคุณนะ
ใช่ มีรายการไหนในใจอ่ะจัดไปเลยหรือใครที่แบบมีแผนจะซื้อเยอะอยู่แล้วพี่วันนี้ก็คือคุ้มวันของความคุ้มเลยนะคะ
คุ้มค่า
นี่อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะกาฟิลเหรอ แล้วเขามีความแบบแต่งลูกไม้เก๋
โอ้ย เก๋ไงเป็นแบบเสื้อแฟชั่น
ลูกไม้แล้วเป็นสกรีนน้องกาฟิลมาบาง่ทีพวกนี้เขาอาจจะเอาไปแต่งเพิ่มกันเองก็มีนะ
ใช ไปสกรีนเพิ่มเนาะ
ลูกค้าใช่สกรีนเพิ่มหาลูกไม้หาอะไรมาแต่ง
แต่งลูกไม้หาปกคอสวยๆ
เนี่ย สวยๆเลยอันนี้ก็แบบว่าโอ้โห
นี่แอดพิงสีส้มโอ้โห
สีส้ม
สีแบบ
summer ปะ
โคตร summer
เออมา
โคตร summer เลย
เอาจริงลูกค้า
ลูกค้า
baby tee ออกนะงานไซส์ใหญ่ออกให้รุนเลยนี่สีเหลืองสวยมาก
อยากได้เสื้อยืดอยากได้เสื้อไหมพรม
ใช่
นะคะอยากได้กางเกงนะทุกรุ่นเลยลูกค้ากางเกงจะเกรด A เกรด B วันนี้ค่าส่งสิบเอ็ดบาทจ้ะ
ใช่คุ้มสุดเลย
นะคะ สิบเอ็ดบาทยกโกดังนะคะใครเห็นโปรตั้งแต่ช่วงเช้าก็คือทยอยมาแอบสั่งกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วบอกก่อนนะแม่บางรายการมีจำนวนจำกัดนะ
ใช่ อ่าบางรายการเหลือแค่ลูกสองลูกก็มีลูกค้าขา
นะคะ โอ้ เหลือไม่เยอะแล้วลูกค้า
งานลูกยกออกไปเยอะแล้วนะ
ก่อนของหมด
เมื่อเช้าเนี้ย เนี่ย
อย่างยายกางเกงคอตตอนอ่ะลูกค้ามาเจ้าเดียวสี่ลูกที่บอกไปสงขลา
ใช
อีกเจ้าหนึ่งทักมาเอาสามลูกมีเหลือแค่ลูกเดียวแล้วแม่หมด
่ ค่ะ <laughs>
โอ้
ใช่
อย่างเงี้ยแม่เสียดาย
ไม่ทันกันไปเปลี่ยนไปดูตัวอื่นแทนก็ได้ถ้าอยากได้แบบว่าป้ายอื่นอ่ะเนาะ
รีบ รีบทักมาสั่งกันแล้วก็จะโอนช่วงแบบเย็นๆให้หนูก็ได้นะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าแต่ว่าขอภายในวันนี้ only
อ่า
วันนี้เท่านั้นนะคะลูกค้า รีบเลยนะเหลือรหัสไหนอยู่รีบไปเอาแม่เดี๋ยวของหมด
ขออนุญาตแบบยึดตามวันโอนในสลีป
อ่ะแอดพิง
จ้ะ
ด้านหลังเลยลูก
ได้เลยขออนุญาตโซโร่
รัวด้านหลังเลยนะคะลูกค้า
โซโร่ในลาวให้
เนี่ยก้อนสี่สิบโลลูกค้างานเสื้อยืดสีหญิงนะจ๊ะแขนสั้นนะคะลูกค้า
นี่
ของป้าย Yellow อันนี้ Yellow สาม เอส เอส วี ราคา สามพันสามร้อย บาท
ใช่ค่ะ
นะคะ อย่าไปดูที่ สามพันสามร้อย แม่ ดูที่วันนี้ค่าส่ง สิบเอ็ด บา
ถูกมากค่าส่งถูกๆเอาจริง
ท
คือแบบยิ่งลูกใหญ่ก็ยิ่งออกดีด้วยแล้ววันเนี้ย ลูกใหญ่ลูกค้าก็มาเล่นกันเยอะ
ถ้ากระสอบใหญ่อะปกติลูกค้าจะติดเรื่องค่าส่งมันแพง
อุ้ยนี่
นะคะ ห้าร้อย
แป๊บนึงนะ
หกร้อยเจ็ดร้อย
เนี่ยโทนสี
แล้วแต่ที่เลยเนาะ
สวยๆแบบนี้
วันนี้คือแบบเอาแค่ สิบเอ็ด บาทพอแม่ค่าส่ง ส่วนต่างที่เหลือโกดังออกให้
ใช่ค่ะ
นะคะ จ่ายให้อยากเอาโปรมาให้ลูกค้า ใครอยากดู
น่ารัก
นะคะ งานเสื้อยืดขาวไหมแม่ วันนี้เอาเสื้อยืดขาวมาให้ด้วย เอ
อ๋อเสื้อยืดขาวก็เห็นมีลูกค้าถามหากันหลายเจ้าอยู่นะ
อ ใช่
ใครที่อยากดูนะมาเลยมาเลยเผื่อมาเอารีวิวส่งฟรี
เออ
นะคะ
เสื้อชงเสื้อเชิ้ตกระโปรงสั้นกระโปรงยาวกระโปรงยีนกางเกงคอตตอนวันนี้ค่าส่ง สิบเอ็ด บาทหมดนะแม่นะ
ใช่ค่ะ
รีบมาสั่งซื้อกันได้เลย ทยอยสั่งได้เลยนะแม่
เนี่ยน่ารักมาก งานแบบว่าแต่งอะไรงานสกรีนงานสีพื้นนะลูกค้า บางตัวได้งานแบบว่าใครได้ติดสีพื้นไปเขาชอบไปซื้อตัวรีดเนาะเอามาติดเพิ่มเติมได้
หรือจริงๆเป็นสไตล์มินิมอลก็ได้บางคนก็ชอบ
เออมินิมอลก็ได้แล้วแต่ความชอบหรือแล้วแต่กลุ่มแนวลูกค้าอีกทีหนึ่งนะคะ
เออ เออ
เนี่ยเห็นปะน่ารักมาก โอเค รีวิวยังว่างนะคะ แล้วก็ลูกใหม่ขอรหัสอีกรอบรีวิวรหัส เอ ศูนย์สี่ นะคะ ลูกใหม่ เอ ศูนย์สาม นะคะ ใครอยากรับนะลูกค้าขาโปร
เออ